อำเภอเขาย้อยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดอบรมทำหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อใช้ป้องกันไวรัสโควิด -19 ที่หอประชุมอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี นางวิพร แววศรีผ่องในอำเภอเขาย้อย ได้นำจิตอาสาอำเภอเขาย้อย ประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุข หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน สมาชิกกลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอเขาย้อยกว่า 200 คน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน อบรมจัดทำหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นการป้องกันตนเอง และนำไปสอนต่อกลุ่มชาวบ้าน ตามโครงการชาวเขาย้อย ร่วมแรงร่วมใจ ปลอดภัยจากโควิด -19 ทั้งนี้สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้หน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการป้องกันไวรัสโควิด -19 และเจลล้างมือที่ใช้ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ขาดตลาด อำเภอเขาย้อยจึงได้ร่วมกับเทศบาลตำบลเขาย้อย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาย้อย และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาย้อย จัดการอบรมจัดทำหน้ากากอนามัยจากผ้าและเจลล้างมือในครั้งนี้ขึ้น โดยผู้ผ่านการอบรมในครั้งนี้จะนำความรู้ที่ได้ไปขยายผล สอนคนในชุมชนให้ทำหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือใช้เอง เพื่อแก้ปัญหาหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือขาดตลาด นางวิพร แววศรีผ่องในอำเภอเขาย้อย กล่าวว่า โครงการนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มาก เพราะมีการสอนทำหน้ากาก สอนการทำแอลกอฮอล์ล้างมือ รวมทั้งมีการแนะนำทางกลุ่มที่มาทำกิจกรรม เกี่ยวกับการป้องกันไวรัสโควิด -19 ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร ซึ่งเมื่อสำเร็จแล้ว ผู้เข้ารับการอบรม จะสามารถนำความรู้ที่ได้ กลับไปเผยแพร่ให้กับประชาชนในชุมชนของตนเอง ให้สามารถปฏิบัติตนในการป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้อย่างถูกต้อง รวมทั้งสามารถช่วยไปสอนต่อให้กลุ่มต่างๆ ในหมู่บ้านและชุมชน เพื่อให้สามารถผลิตหน้ากากผ้า และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ เพื่อใช้เองในชุมชนได้
โครงการนี้มีประโยชน์มาก เราก็ได้สอนนะคะการทำหน้ากากนะคะทำแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ แล้วก็ยังช่วยแนะนำค่ะช่วยแนะนำกับทางกลุ่มด้วยนะคะที่มาทำกิจกรรมวันนี้ว่ายังไงนะคะต้องใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะคะ แล้วก็กินร้อนช้อนกลางนะคะ แล้วก็ให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ
สอนเพื่อให้เขาเอาไปสอนต่อ
ค่ะค่ะใช่ค่ะวันนี้นะคะก็ได้บอกนะคะว่าทุกคนที่มาวันนี้นะคะ ทำเป็นแล้วนะคะต้องกลับไปยังหมู่บ้านของตนเองนะไปชุมชนของตัวเองนะคะ ช่วยไปสอนต่อนะคะให้กับกลุ่มต่างๆ ในหมู่บ้านและก็ชุมชนนะคะ เพื่อที่ประชาและก็สอนประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะเขาก็จะได้ทำเป็นแล้วก็ถ้าเกิดเวลาใช้เนี่ยก็ทราบกันดีว่าผ้าเนี่ยนะคะใช้ครั้งสองครั้งก็ต้องทิ้งแล้วค่ะนะคะ ถึงจะซักได้ก็จริงนะคะ เพื่อป้องกันความสะอาดนะคะ ชาวบ้านก็จะได้ไปหัดทำกันง่ายนิดเดียวเองค่ะทำใช้เวลาไม่นานหน้ากากผ้าทำง่ายมากเลยค่ะ
ด้านนางออนอนงศิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย กล่าวว่า ปัจจุบันประชาชนต้องการหน้ากากอนามัย แต่ของขาดตลาดทำให้หาซื้อไม่ได้ นายอำเภอเขาย้อยจึงได้ประสานหน่วยงานต่างๆ มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโครงการนำร่อง ในส่วนของท้องถิ่นเทศบาลตำบลเขาย้อย จะจัดโครงการสืบเนื่องจากอำเภอเขาย้อย โดยขอกำลังทุกภาคส่วน รวมทั้งอสม.ที่มีความรู้ความสามารถ มาช่วยกันฝึกผู้เข้ารับการอบรม
พี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความต้องการแมสแต่หาซื้อไม่ได้มันขาดตลาดนะคะท่านอำเภอก็เลย ชักชวนนะคะแล้วก็เรียนเชิญทุกหน่วยงานวันนี้นะคะก็มาร่วม ทำกิจกรรมเพื่อที่จะแจกให้กับพี่น้องประชาชนแต่คาดว่าคงจะไม่พอนะคะส่วนของท้องถิ่นก็คือเทศบาลตำบลเขาย้อยเนี่ยก็จะจัดโครงการต่อเนื่องสืบเนื่องของท่านนายอำเภอท่านทำวันนี้นะคะ เทศบาลน่าจะทำวันที่ 12 13 นะคะโดยขอกำลังทุกภาคส่วนแล้วก็อสม.นะคะที่มีความ รู้ความสามารถหรือไม่มีความรู้ก็มาช่วยกันฝึกช่วยกันทำวันนี้ก็ท่านนายอำเภอได้จัดโครงการนำร่องเพื่อเป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็เห็นว่ามีความสามัคคีกันทุกคนมาร่วมกันอย่างน้อยๆเนี่ย อำเภอของเราคงจะไม่มี เชื้อมาแพร่ระบาดเพราะว่าท่านป้องกัน ท่านนายอำเภอเทศบาลและนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านเนี่ยร่วมกันดูแลตำบลใครตำบลมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็นี่เป็นภาพรวมถือว่าดีมากนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน จังหวัดอื่นๆหรืออำเภออื่นๆนะคะก็น่าจะร่วมกันทำตรงนี้ด้วย